อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มีพระบาลี กล่าวไว้ว่า ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก การที่ได้มีโอกาสให้ การที่ได้มีโอกาสหยิบยื่น ของที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก มอบให้คนอื่น ถือว่า เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คนที่ให้ ปราศจากความตระหนี่ ปราศจากความหวง ให้ด้วยความปรารถนาดี ให้ด้วยความมีน้ำใจ และอยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ นับว่าเป็นบุญวาสนา พี่กล้วย พี่กล้วยเป็นคนที่ มีน้ำใจในการให้อย่างสม่ำเสมอ มีอัธยาศัยไมตรีดังกล่าว ทำบุญโดยตลอด ได้ทรัพย์มาเป็นทำบุญ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อสด พระมงคลเทพมุนีแนะนำไว้ ต้องทำบุญนะ อยู่ในบุญนะ อยู่ในความนิ่งนะ อยู่ในความใส อยู่ในความเย็นเป็นสุข ถ้าใจใส ใจสบาย สมบัติใหญ่ ก็ จะเข้ามาหาเรา อย่าใจให้อย่าทำให้ใจขุ่น อย่าใจทำให้ใจไม่สบาย อย่าทำให้ใจเดือดร้อน ถ้าว่าใจเดือดร้อน สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเป็นเรื่องยาก ทำใจใสไว้ ทำใจสบายๆ เบิกบานใส อยู่ในท่ามกลางความใสดังกล่าว นิ่งหยุดเย็นสบาย พี่กล้วย ใช้หลัก ใช้หลักนี้ ในการค้าขาย ใช้เงินทำเงิน ใช้ความใส ความสบาย ในการทำงานต่างๆ ได้ทรัพย์มาแล้วก็อยู่ในบุญ บูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาหลวงพ่อวัดปากน้ำ ทำอย่างนี้เป็นสม่ำเสมอ ด้วยใจใส ทำอะไรก็ใจใส ทำอะไรก็ใจนิ่ง ทำอะไรก็ใจเบิกบาน ไม่โมโห ไม่หงุดหงิด และอยู่ในบุญโดยตลอด ความที่พี่กล้วยเป็นคนใจใส เลยมีความเคารพเทิดทูนพระคุณ แม่เป็นอย่างยิ่ง กตัญญูต่อแม่ ดีต่อพี่ต่อน้อง ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองโดยตลอด และอยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ ความอยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอนั้น สามารถมีสมบัติใหญ่ เพื่อทำงานต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะรับใช้พุทธศาสนา เป็นระยะเวลายาวนานเช่นนี้ หลักง่ายๆ ใจใส ใจสบาย ใจเบิกบาน ใจเป็นสุขดังกล่าวแล้ว ขอบุญบารมี ที่พี่กล้วย ได้มีโอกาสสั่งสมมาเป็นระยะเวลานานยาวนาน ข้ามภพข้ามชาติ จนถึงปัจจุบันนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จดังกล่าวแล้ว สิทธิมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตัสมิง รัตนตมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลัน ทันทีทันใดด้วยเทอญ